ในงานแต่งงานที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ กลิ่นดอกมะลิลอยอบอวลไปทั่วห้องโถง เสียงดนตรีอ่อนหวานดังก้องแต่กลับทิ่มแทงหัวใจของเธอ เจ้าสาวยืนอยู่กลางเวที ชุดแต่งงานสีขาวสวยงามแต่สายตาของทุกคนจับจ้องที่เจ้าบ่าว ชายหนุ่มที่เธอรักกลับถอยหลังลงจากเวที เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบห้องเหมือนคลื่นกระแทก หัวใจของเธอแตกสลาย มือสั่นจนแทบจะถือช่อดอกไม้ไม่ไหว น้ำตาไหลลงแก้มราวกับสายฝน เขาทิ้งเธอไปต่อหน้าผู้คน บอกเพียงว่าไม่อาจแต่งงานกับหญิงสาวที่จน ทุกสายตาเต็มไปด้วยความสมเพชร แสงไฟที่เคยสว่างไสวกลับกลายเป็นมีดแหลมทิ่มแทง ร่างเธอสั่นเทาก้าวถอยหลังออกจากเวที รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนเสียงสะท้อนว่างเปล่า ห้องที่เคยหรูหรากลับเหมือนกรงขัง เธอวิ่งหนีออกไปสู่ถนนมืดมิด กลิ่นฝนตกใหม่ชื้นเย็นปกคลุม ไฟถนนสลัวเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ ในความสิ้นหวังเธอทรุดลงริมฟุตบาท เสียงรองเท้าเก่าๆก้าวเข้ามาใกล้ ชายขอทานในเสื้อผ้าขาดวิ่นนั่งลงข้างเธอ เขายื่นมือที่สกปรกเต็มไปด้วยรอยแผล แต่แววตากลับอ่อนโยนกว่าคนทั้งงาน เธอมองเขาด้วยความตกใจปนระแวง หัวใจสั่นสะท้านเมื่อเขาเอ่ยถามเสียงต่ำ เจ็บมากใช่หรือไม่ เสียงนั้นอบอุ่นจนเธอรู้สึกเหมือนกำแพงรอบตัวกำลังแตกสลาย แม้จะเป็นเพียงขอทานแต่ความจริงในดวงตาเขากลับไม่ธรรมดา มือที่สั่นไหวของเธอค่อยๆเอื้อมไปแตะ ราวกับสายใยบางเบาที่เชื่อมโยงความว่างเปล่าให้กลับมีชีวิตอีกครั้ง เขายิ้มเล็กน้อย และในรอยยิ้มนั้นมีบางสิ่งซ่อนอยู่ที่เธอยังไม่รู้ ริมถนนเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ กลิ่นดินเปียกหลังฝนยังอบอวล เธอหายใจแรง หัวใจเต้นกระหน่ำราวจะทะลุออกมา สายตาจับจ้องใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นของชายขอทาน เขานั่งนิ่ง เหมือนกำลังเฝ้าดูทุกหยดน้ำตาของเธอ แววตานั้นเต็มไปด้วยความห่วงใย เธอถามเสียงสั่น ทำไมถึงช่วยฉัน เขาตอบเบาๆ เพราะฉันไม่อาจทนเห็นคนดีต้องถูกทำร้ายเช่นนี้ คำพูดเรียบง่ายแต่ทำให้เธอใจสั่น เหมือนความมืดรอบตัวค่อยๆสว่างขึ้น เหมือนมีใครสักคนยื่นแสงไฟให้เธอ เธอกัดริมฝีปากพยายามกลั้นสะอื้น ชุดเจ้าสาวเปื้อนโคลนที่พื้นถนน แต่เขากลับมองเหมือนเธอยังงดงามที่สุด เขาลุกขึ้นยืน ยื่นมือมาให้เธออีกครั้ง ถ้าเธอไม่รังเกียจจงจับมือฉัน เธอมองมือที่สกปรกนั้น นิ้วเต็มไปด้วยแผลและรอยแตก แต่ในสายตาของเขามีเพียงความจริงใจ เธอค่อยๆวางมือของเธอลงบนมือเขา สัมผัสนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนมือที่เคยคอยปกป้องเธอตลอดมาโดยไม่รู้ตัว เขายิ้ม ยิ้มที่มีประกายแปลกประหลาด ยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกว่าคนตรงหน้ามิใช่เพียงขอทานธรรมดา ภายในแววตาของเขา มีเงาของบางสิ่งที่ใหญ่โตซ่อนอยู่ เธอเริ่มสังเกต แม้เสื้อผ้าจะเก่าแต่ผิวพรรณและท่าทางของเขาไม่เหมือนคนเร่ร่อนเลย เขาเดินนำเธอไปท่ามกลางแสงไฟสลัว ทุกก้าวที่เดินเหมือนเขารู้เส้นทางทุกตรอกซอย เธอใจเต้นแรงราวกับกำลังเดินเข้าสู่ความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผย เสียงรองเท้าเปียกน้ำสะท้อนก้องในซอยแคบ ไฟถนนกระพริบเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ หัวใจของเธอสั่นรัวไม่ใช่เพียงเพราะความหนาวแต่เพราะชายข้างกาย เขาพาเธอไปยังตึกเก่า บานประตูเหล็กขึ้นสนิมถูกผลักออกอย่างง่ายดาย ด้านในกลับสะอาดกว่าที่คาด โต๊ะไม้เรียงเป็นระเบียบ กลิ่นชาอุ่นลอยอบอวลอยู่กลางห้อง เธอขมวดคิ้ว นี่ไม่ใช่ที่อยู่ของขอทานท่านเป็นใครกันแน่ เขานั่งลงช้าๆ แววตานิ่งสงบ เพียงที่ที่ฉันใช้หลบสายตาผู้คน เธอหันมองไปรอบห้อง เห็นเอกสารหนาๆวางบนโต๊ะ ตราสัญลักษณ์บริษัทดังบนปกไฟล์สะดุดสายตา เธอรีบยื่นมือหยิบขึ้นมา หัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นชื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ เขามองเธอ รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นที่มุมปาก แววตานั้นไม่ใช่ของคนไร้บ้าน แต่เป็นของผู้นำที่ถืออำนาจเหนือผู้คน เธอถอยหลัง เสียงหายใจขาดห่วง นี่เป็นไปไม่ได้ท่านคือ เขาลุกขึ้น ทุกก้าวที่เดินเข้ามาใกล้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกแรงกดดันโอบล้อม เงาของเขาทาบทับลงบนร่างเธอ ใช่ เสียงเขาแผ่วต่ำ ฉันคือเจ้าของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ เธอสั่นสะท้าน ภาพขอทานริมถนนเมื่อครู่แตกสลายกลายเป็นความจริงอันน่าตกใจ เขาเอื้อมมือมาจับไหล่เธอเบาๆ และฉันคือชายที่รักเธอมาโดยตลอด หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บแน่นอก ดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เสียงฝนด้านนอกยังคงโปรยปรายแต่ภายในห้องกลับเงียบสงัด เธอส่ายหน้า ท่านโกหกใช่หรือไม่ขอทานจะกลายเป็นเจ้าของบริษัทได้อย่างไร เขามองเธอด้วยแววตาลึกซึ้ง ฉันเลือกใช้ชีวิตเช่นนั้นเพื่อให้เห็นความจริงของผู้คน เพื่อให้รู้ว่าใครจะรักฉันโดยไม่มองเงินหรือชื่อเสียง คำพูดนั้นทิ่มแทงใจ ทำให้เธอก้าวถอยหลังชนกำแพง ความรู้สึกสับสนปะทะกันในอกทั้งโกรธทั้งหวาดกลัวทั้งอบอุ่นอย่างประหลาด เขายื่นมือมา ฉันไม่ต้องการให้เธอตกใจแต่ความลับนี้ไม่อาจซ่อนอีกต่อไป เธอกำมือแน่น ภาพงานแต่งที่ถูกทิ้งยังคงตามหลอกหลอน น้ำเสียงเธอสั่นสะท้าน แล้วที่ท่านอยู่ข้างฉันในคืนนี้มันคือความสงสารหรือคือความรักจริงๆเขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจ มันคือความรักที่ฉันเก็บซ่อนมาตลอดหลายปี ตั้งแต่วันแรกที่เห็นเธอฉันก็รู้ว่าเธอคือคนเดียวที่ฉันตามหา น้ำตาของเธอเอ่อคลอ หัวใจสั่นระรัวเหมือนถูกดึงไปสองทาง ความจริงตรงหน้าเกินกว่าที่เธอจะรับได้ง่ายๆเธอหันหน้าหนี ร่างกายสั่นเทา ฉันไม่รู้ว่าจะเชื่อใจท่านได้หรือไม่ เขาเงียบ เพียงยืนมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เงาของเขาสะท้อนบนผนังมืดใหญ่เหมือนกำแพงที่คุกคามเธอ เธอก้าวถอยไปอีกก้าว หัวใจราวกับกำลังจะตัดสินทางเลือกสำคัญที่สุดในชีวิต เธอหมุนตัวเตรียมจะวิ่งออกไป เสียงฝนด้านนอกดังกระทบพื้นถนนราวกับเรียกให้รีบหนี หัวใจเธอร่ำร้องให้ห่างจากความจริงที่หนักหน่วงเกินรับไหว มือเธอแตะบานประตูเหล็กเย็นเฉียบ กลิ่นสนิมคละคลุ้งในลมหายใจ ดวงตาเธอพร่ามัวเพราะน้ำตาที่เอ่อท้น แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง เสียงสั่นสะท้านที่เธอไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อน โปรดอย่าทิ้งฉันเหมือนที่ทุกคนเคยทำ เธอชะงัก ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลที่ซ่อนลึก เธอค่อยๆหันกลับมา เห็นชายผู้ยิ่งใหญ่คุกเข่าลงบนพื้น เสื้อผ้าขาดวิ่นยังคงเปียกฝนแต่ดวงตานั้นกลับสั่นไหว เขาไม่ใช่ขอทานไม่ใช่ซีอีโอ แต่เป็นเพียงชายคนหนึ่งที่หวาดกลัวการถูกทอดทิ้ง ความเจ็บปวดในดวงตาของเขาสะท้อนเข้ามาในหัวใจเธอ ทำให้ก้าวเท้าที่กำลังจะออกไปหยุดนิ่ง ลมหายใจเธอหนักอึ้งร่างกายสั่นสะท้าน เธอกัดริมฝีปากแน่น เสียงหัวใจดังสะท้อนในอก มือที่สั่นค่อยๆคลายจากบานประตู ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง มีเพียงเสียงฝนภายนอกที่ยังคงตกไม่หยุด และระหว่างเธอกับเขามีเพียงคำถามใหญ่ที่ยังไม่ได้คำตอบ เธอยืนนิ่งกลางห้อง สายตาจับจ้องชายที่คุกเข่าตรงหน้า เสียงฝนภายนอกดังราวกับกำลังบรรเลงท่วงทำนอง ของความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผย เขาเงยหน้าขึ้น หยดน้ำฝนเกาะตามเส้นผมที่ชื้น แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยแสงสว่าง ฉันเฝ้ามองเธอมาตลอดตั้งแต่วันที่เธอยังเป็นเด็กสาวที่ยืนขายดอกมะลิริมทาง หัวใจเธอสั่นไหว ความทรงจำผุดขึ้นมาอย่างฉับพลัน ค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักเธอเคยยืนตัวสั่นข้างถนน ชายหนุ่มแปลกหน้าผ่านมาเขาซื้อดอกมะลิจากมือเธอไปเพียงพวงเดียว แต่รอยยิ้มของเขาในวันนั้นเธอไม่เคยลืมเธอเบิกตากว้าง เป็นท่าน ท่านคือคนคนนั้น เขาพยักหน้า เสียงต่ำแผ่วสั่น ใช่วันนั้นฉันเห็นแววตาของเธอที่ไม่ยอมแพ้ต่อความลำบาก ตั้งแต่นั้นมาฉันรู้ว่าเธอคือคนที่ฉันอยากปกป้องไปตลอดชีวิต เธอก้าวถอยหลังสองก้าว หัวใจเธอเหมือนถูกกระชาก ทั้งโกรธทั้งเจ็บทั้งอบอุ่นจนหายใจแทบไม่ออก แต่ทำไมท่านต้องซ่อนตัวเป็นขอทาน ทำไมไม่บอกความจริงตั้งแต่แรก เขายกมือขึ้นช้าๆ เพราะฉันอยากให้เธอรักฉันในฐานะผู้ชายธรรมดา ไม่ใช่ซีอีโอที่มีแต่เงินและอำนาจ ความเงียบหนาหนักปกคลุม เสียงฝนภายนอกกลายเป็นเพียงเสียงพื้นหลังที่เลือนหาย เหลือเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ดวงตาเธอเริ่มพร่า น้ำตาไหลรินลงแก้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความจริงที่ยากเกินต้านทาน น้ำตาของเธอหยดลงบนพื้นเย็นแข็ง หัวใจเธอสั่นสะท้านเหมือนกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน หนึ่งส่วนอยากหนีไปให้ไกลจากความจริงที่หนักหน่วง อีกส่วนกลับโหยหาอ้อมกอดอบอุ่นที่อยู่ตรงหน้า เธอหอบหายใจแรง เสียงสะอื้นปะปนกับเสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด ฉันไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมเต็มไปด้วยความวอน เธอไม่จำเป็นต้องตอบวันนี้ แต่โปรดอย่าปิดหัวใจของเธอเพราะความกลัว มือเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อเอื้อมมาแตะมือเธอ สัมผัสนั้นไม่ใช่ของผู้ชายที่มั่นคงเหนือผู้คน แต่เป็นของชายที่อ่อนแอและรอคอยการยอมรับ เธอเงยหน้ามอง แสงไฟในห้องสะท้อนใบหน้าเขาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบกลบเสียงฝนภายนอก ความทรงจำเรื่องการถูกทิ้งในงานแต่งยังคงสดใหม่ ความเจ็บปวดนั้นผลักดันให้เธออยากปิดใจ แต่ภาพชายตรงหน้าที่คุกเข่าอ้อนวอน กลับทำให้เธอไม่อาจก้าวออกไปได้ เธอกัดริมฝีปากแน่น ดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตา หากฉันยอมรับท่าน ฉันจะไม่ถูกทำร้ายอีกใช่หรือไม่ เขาโน้มตัวลง เสียงทุ้มแผ่วแต่หนักแน่น ฉันสาบานตราบลมหายใจสุดท้ายฉันจะไม่ปล่อยมือเธอ หัวใจเธอไหววูบ เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงให้เอนเข้าใกล้ ความลังเลเริ่มสั่นคลอน เธอหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจใกล้จะยอมเอนเข้าหาความอบอุ่นตรงหน้า แววตาของเขาเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญาที่แทบทำให้เธอลืมบาดแผลทั้งหมด แต่ทันใดนั้น เสียงกระแทกประตูดังสนั่น บานเหล็กสั่นสะเทือนราวกับจะถูกฉีกออก เธอสะดุ้งเงยหน้ามองด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้างเมื่อได้ยินเสียงตะโกนจากด้านนอก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เจ้าสาวคนที่หนีออกไปอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่ เสียงฝีเท้าหนักกระทบพื้นอย่างเร่งรีบ มีทั้งเสียงผู้ชายหลายคนและแสงไฟฉายลอดเข้ามาทางช่องประตู บรรยากาศที่อบอุ่นเพียงครู่ก่อนหน้ากลับกลายเป็นความกดดันอันน่าหวาดกลัว เขาหันมามองเธอ แววตาที่เคยอ่อนโยนพลันเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม ใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นและเศษโคลน กลับฉายแววอำนาจซ่อนเร้นที่ไม่อาจปิดบังได้อีก มีคนกำลังตามหาเธอ เสียงเขานิ่งแต่หนักแน่น และหากพวกเขาเห็นฉันในที่นี้ความลับทุกอย่างอาจแตกหัก เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม ทั้งความกลัวทั้งความสงสัยทั้งความไม่แน่ใจถาโถมเข้ามา เธอมองเขา ท่านจะทำอย่างไร เขาหยัดกายลุกขึ้น แผ่นหลังกว้างทอดเงาบนผนัง สายตาของเขาคมกริบราวกับนักล่า ถึงเวลาที่พวกเขาต้องรู้ว่าใครคือคนที่เธอเลือกจะอยู่ด้วย เสียงกระแทกดังขึ้นอีกครั้ง ประตูเหล็กเก่าเหมือนจะหลุดออกจากบานพับ เธอยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลด้วยทั้งความกลัวและความสับสน ชั่วขณะนั้นทุกสิ่งเงียบงัน แม้เสียงฝนที่ตกกระทบพื้นก็เหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นรัวไม่เป็นจังหวะ และบานประตูก็เปิดออกอย่างรุนแรง แสงไฟฉายส่องเข้ามาจนเธอต้องหรี่ตา ชายหลายคนในชุดสูทเข้มยืนเรียงราย สายตาคมของพวกเขามองตรงเข้ามาอย่างจับจ้อง เธอหันไปมองเขา ชายที่เพิ่งคุกเขาต่อหน้าเธอเมื่อครู่ บัดนี้กลับยืนตัวตรงดวงตาไม่สั่นไหวอีกต่อไป ในร่างของขอทานที่สกปรกเหมือนมีเงาของผู้นำยิ่งใหญ่แฝงอยู่ หนึ่งในชายชุดดำโค้งตัวต่ำทันทีที่เห็นเขา ท่านประธานพวกเราเจอท่านแล้ว เธอเบิกตากว้าง เสียงสะท้อนของคำว่าท่านประธานก้องอยู่ในหัว ความจริงที่พยายามปฏิเสธกลับถูกเปิดเผยต่อสายตาทุกคน เขาหันกลับมาหาเธอ แววตาอ่อนโยนผสมกับความแน่วแน่ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าฉันไม่ใช่เพียงชายขอทาน แต่ไม่ว่าฉันจะเป็นใครสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือหัวใจของฉันที่มีให้เธอ ร่างกายเธอสั่นสะท้าน ในความสับสนและแรงกดดันจากผู้คนรอบด้าน เธอกำลังจะต้องตัดสินใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก สายตาหลายคู่จับจ้องมาอย่างกดดัน เสียงฝนด้านนอกยังคงตกหนักราวกับตอกย้ำความชัดเจนของช่วงเวลานี้ เธอยืนตัวแข็ง มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ความทรงจำในงานแต่งที่ถูกทอดทิ้งยังคงหลอกหลอน เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของผู้คนยังดังก้องอยู่ในหู เขาก้าวเข้ามาใกล้ ท่ามกลางแถวชายชุดดำที่ค้อมศีรษะให้ สายตาของเขามีเพียงเธอไม่ใช่ใครอื่น ไม่ว่าผู้คนจะคิดอย่างไรวันนี้เธอคือคนเดียวที่ฉันต้องการให้เคียงข้าง เธอเม้มริมฝีปาก น้ำตาเอ่อคลอ เสียงหัวใจตีก้องในอกไม่หยุด หนึ่งในชายชุดดำหันมามองเธอด้วยแววตาแข็งกร้าว หญิงสาวคนนี้หรือครับที่ท่านเลือก นางถูกเจ้าบ่าวทิ้งต่อหน้าผู้คนทั้งเมือง หากนางอยู่เคียงข้างท่านจะไม่ทำให้ชื่อเสียงบริษัทมัวหมองหรือ คำพูดนั้นราวกับมีดกรีดลึกลงกลางใจ เธอหันไปมองเขา หวังจะเห็นคำตอบในดวงตาของเขา เขาไม่หลบตา น้ำเสียงทุ้มชัดเจน ไม่มีชื่อเสียงใดสำคัญกว่าหัวใจของฉัน และหัวใจนี้เป็นของเธอ เธอสะอื้น ร่างกายอ่อนแรงแทบจะทรุดลง ทุกสายตายังคงรอคอยคำตอบจากเธอ เธอกัดริมฝีปากแน่น ในวินาทีนี้เธอรู้ว่าไม่อาจหนีได้อีกต่อไป ทางเลือกอยู่ตรงหน้าแล้ว เธอยืนนิ่งกลางสายตานับสิบที่จ้องมา ลมหายใจติดขัดเหมือนมีหินก้อนใหญ่กดทับอก หัวใจเต้นแรงจนเสียงของมันดังก้องอยู่ในหู มือเธอสั่นไหว สายตาเหลือบไปเห็นประตูที่เปิดอ้า เส้นทางสู่การหลบหนียังคงอยู่ตรงนั้น แต่ข้างกายเธอก็มีเขา ชายที่ยอมทิ้งภาพลักษณ์ทั้งหมดเพียงเพื่อรักเธอ เธอกัดริมฝีปากแน่น รสขมปรากของน้ำตายังติดอยู่ในคอ เสียงรอบตัวเริ่มเบาลงทีละน้อย จนเหลือเพียงเสียงของหัวใจที่ถามซ้ำๆว่าเธอจะเลือกอะไร ชายชุดดำยืนรอด้วยสีหน้าไม่พอใจ เขาเองก็ยืนนิ่งรอคอยคำพูดจากเธอ ในดวงตาของเขามีทั้งความหวังและความกลัวปนกัน เธอสูดหายใจยาว ฝืนยกคางขึ้นแม้ร่างกายยังสั่น เสียงเธอแผ่วสั่นแต่หนักแน่นขึ้นทุกคำ หากหัวใจท่านเลือกฉัน ฉันก็จะไม่หนีอีก เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบห้อง สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความตกตะลึง ชายชุดดำบางคนหันไปสบตากันราวกับไม่อยากเชื่อ เขายกยิ้มช้าๆ รอยยิ้มที่เหมือนปลดพันธนาการที่แบกไว้เนิ่นนาน แววตาของเขาเปล่งประกายจนเธอแทบละสายตาไม่ได้ แต่ในความเงียบหลังคำตอบนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงทุ้มแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าสาวคนนี้ไม่มีสิทธิ์อยู่ข้างกายท่านประธาน เธอสะดุ้งหันไปตามเสียง ชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าเต็มไปด้วยความเครียดแค้น สายตาคมดุจเปลวไฟจ้องมาที่เธอโดยตรงเธอถอยหลังอย่างตกใจ ลมหายใจติดขัดราวกับถูกบีบคอ สายตายังจับจ้องชายลึกลับที่ก้าวออกมาจากเงามืด เขาสวมชุดสูทสีเข้มเปียกฝน เส้นผมเปียกแนบหน้าผาก แววตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เธอเอ่ยเสียงสั่น ท่านเป็นใครทำไมต้องพูดเช่นนั้น ชายคนนั้นหัวเราะแผ่ว เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยพิษแค้น นางไม่คู่ควรกับท่านประธาน เพราะนางคือหญิงสาวที่ทำลายเกียรติของตระกูลเรา เสียงซุบซิบของชายชุดดำรอบห้องดังขึ้นทันที เธอหน้าซีดหัวใจหล่นวูบ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงกล่าวหาเช่นนั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าคมชัดเผยชัดในแสงไฟ และในวินาทีนั้นเธอก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ เพราะเขาคือพี่ชายของเจ้าบ่าวที่ทิ้งเธอในงานแต่ง ความจริงพุ่งชนราวกับสายฟ้าฟาด เป็นท่านคนที่ยืนข้างน้องชายวันนั้น เขายิ้มเย็น ใช่แล้ววันนี้ฉันจะไม่ยอมให้หญิงสาวที่ถูกทิ้งต่อหน้าผู้คนทั้งเมือง กลายมาเป็นภรรยาของท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่ มันคือความอับอายของพวกเรา บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเหมือนกลองศึกที่ดังไม่หยุด เธอยืนตัวสั่นหัวใจปั่นป่วน ในขณะที่เขาชายที่เคยคุกเขาต่อหน้าเธอก้าวออกมาขวางตรงกลาง เสียงเขาหนักแน่นก้องกังวาน ไม่มีใครจะมาตัดสินผู้หญิงที่ฉันเลือก ห้องทั้งห้องเงียบงัน สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ชายสองคนซึ่งยืนประจันหน้า เสียงฝนภายนอกเหมือนตอกย้ำความตึงเครียดที่ก่อตัวขึ้น ชายลึกลับก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว รอยยิ้มเย็นเฉียบยังคงปรากฏบนใบหน้า ท่านประธานหากท่านเลือกนางจริงๆ ท่านจะต้องแบกรับผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ใช่เพียงแค่ชื่อเสียงแต่ทั้งอำนาจและอนาคตของบริษัท เธอสะดุ้ง คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลึกเข้าไปในใจ เพราะสิ่งที่เขาพูดคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ เขาชายที่เธอเพิ่งรู้ว่าเป็นซีอีโอ กลับยืนนิ่งไม่ไหวเอน ดวงตาแน่วแน่ราวกับภูผา ฉันบอกแล้วไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าหัวใจของฉัน หากต้องสูญเสียทุกอย่างเพื่อเธอฉันก็ยอม เสียงของเขาก้องสะท้อนในหัวเธอ ทำให้เธอทั้งอบอุ่นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน น้ำตารินลงแก้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความสิ้นหวัง แต่เพราะต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชายลึกลับหันมามองเธอ สายตาคมเฉียบดุจคมมีด แล้วเจ้าเล่าหญิงสาวเจ้าจะยอมทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งเพราะเจ้าเพียงคนเดียวหรือไม่ เธอสะอึก ร่างกายแข็งค้าง คำถามนั้นทิ่มแทงเข้าไปลึกจนแทบหายใจไม่ออก รอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทั้งจากสายตาของชายชุดดำ ทั้งจากเสียงคำประกาศของเขาที่พร้อมจะสูญเสียทุกอย่าง และทั้งจากความเกลียดชังที่พุ่งตรงมาจากศัตรูตรงหน้า เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ หัวใจเต้นแรงแทบระเบิด ความเงียบถามเข้ามาเหมือนพายุ ทุกคนกำลังรอคำตอบจากเธอ คำตอบที่จะเปลี่ยนชะตาของทุกคนในห้องนี้ เธอยืนนิ่งกลางห้อง เสียงหัวใจดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงฝนด้านนอก ทุกสายตาไม่ว่าจะเป็นของเขาชายลึกลับหรือบรรดาชายชุดดำ ต่างกดทับลงมาเหมือนภูเขาที่หนักหน่วง ลมหายใจเธอสั้นกระชั้น ริมฝีปากสั่นไหว แต่ในที่สุดเธอก็สูดลมหายใจลึก ฝืนยกคางขึ้นเพื่อเอ่ยคำตอบ ฉันไม่ใช่หญิงสาวสูงศักดิ์ไม่ได้มีทรัพย์สินหรือเกียรติยศใด เสียงเธอสั่นแต่ทุกคำชัดเจน สิ่งเดียวที่ฉันมีคือหัวใจของฉันและหัวใจนี้ฉันเลือกจะมอบให้เขา ทันทีที่สิ้นเสียง ความเงียบก็ปกคลุมทั้งห้อง ชายชุดดำบางคนเบิกตากว้างบางคนสบตากันด้วยความไม่พอใจ ส่วนชายลึกลับกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน หัวใจหรือ เขาพูดช้าๆ หัวใจจะทำให้ท่านประธานรักษาบริษัทพันล้านไว้ได้หรือไม่ หัวใจจะทำให้ผู้ถือหุ้นยอมก้มหัวหรือไม่ คำถามนั้นเหมือนคลื่นซัดกระแทก แต่เธอไม่ก้มหน้าอีกต่อไป สายตาเธอสบกับเขาชายที่เธอเลือก และในดวงตาของเขามีเพียงความศรัทธาที่ไม่เคยสั่นคลอน เขาก้าวออกมายืนข้างเธอ หันไปจ้องตาชายลึกลับอย่างเด็ดเดี่ยว หากนี่คือสิ่งที่ฉันต้องเผชิญฉันจะเผชิญ เพราะฉันไม่ได้สู้เพื่อตัวเองเพียงคนเดียวอีกต่อไปแล้ว มือเขาเอื้อมมาจับมือเธอแน่น อบอุ่นมั่นคงและเต็มไปด้วยพลัง เธอหลับตาเพียงครู่ก่อนจะบีบมือตอบกลับ บรรยากาศในห้องราวกับจะระเบิดออก ความเงียบกลายเป็นแรงกดดันที่หนักจนแทบหายใจไม่ออก และในวินาทีนั้นสายตาของชายลึกลับเปลี่ยนเป็นความมืดมิด เหมือนเขามีบางสิ่งที่พร้อมจะปล่อยออกมาเพื่อทำลายทุกอย่าง ชายลึกลับยกยิ้มมุมปาก แววตาแข็งกร้าวเหมือนคนที่กำลังถือไพ่เหนือกว่า เขาล้วงกระดาษบางสิ่งออกมาจากกระเป๋าสูท เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้องราวกับพายุที่กำลังจะถาโถม นี่คือสัญญาที่จะทำให้ท่านประธานต้องสูญเสียทุกสิ่งหากยังดื้อดึงเลือกนาง เสียงเขาดังก้องไปทั่วห้อง เธอหน้าซีดร่างกายสั่นสะท้าน ความกลัวแล่นเข้ามาอีกครั้งเหมือนคลื่นซัด แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมา เขาก็เอื้อมมือไปคว้ากระดาษนั้นจากมือชายลึกลับอย่างเด็ดขาด เสียงฉีกกระดาษดังชัดเจน เศษกระดาษปลิวว่อนกลางห้อง ทุกคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เขาหันไปสบตาศัตรูตรงหน้า เสียงหนักแน่นดังก้อง ฉันไม่ยอมให้เอกสารใดหรือผู้ใดมาควบคุมชีวิตฉันอีก สิ่งเดียวที่ฉันเลือกคือเธอและฉันจะปกป้องเธอแม้ต้องแลกด้วยทุกสิ่ง ห้องทั้งห้องเงียบงัน ชายลึกลับกัดฟันแน่นแต่เมื่อเห็นสายตาแน่วแน่ของเขา ก็รู้ว่าต่อให้ใช้อำนาจหรือเล่ห์กลใดก็ไม่อาจสั่นคลอน สุดท้ายเขาหันหลังออกไป เสียงฝีเท้าหนักดังสะท้อน ปล่อยให้บรรยากาศที่ตึงเครียดค่อยๆคลายลง เธอหันมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ท่านทำทั้งหมดนี้เพื่อฉันจริงๆหรือ เขายกมือขึ้นเช็ดหยดน้ำตาบนแก้มเธอ รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้น ไม่ใช่เพียงเพราะเธอคือคนที่ฉันรัก แต่เพราะเธอคือคนที่ทำให้ฉันเป็นตัวของตัวเอง เสียงฝนภายนอกค่อยๆเบาลง ลมเย็นพัดเข้ามาในห้องเหมือนลบล้างเงาหนักที่ปกคลุม เธอยกมือกุมมือเขาแน่น หัวใจทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ในที่สุด หญิงสาวผู้ถูกทิ้งในงานแต่งและชายที่เคยปลอมตัวเป็นขอทาน ก็ได้เลือกกันและกันด้วยหัวใจที่แท้จริง นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ทั้งสองจะก้าวไปด้วยกัน จบ